ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้นะครับผม อัพค่าพลัง Benzema กันดีกว่าเวอร์ชันนี้รู้สึกว่าจะ เก้าสิบเก้า เหมือนกันนะ เห็นมาเวลเวลนะครับผม เวอร์ชันนี้ เก้าสิบเก้า ไหมนะ Benzema นะครับผมตัว Derby Day อัพเวลกันก่อนนะครับผม อัพเลเวลก็จะหมดแล้วป่ะ ต้องไปหาเล่นอีเวนต์แล้ว นะครับผมจะหมดแล้วเนี่ยโอเคปึ๊บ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 โอเคนะครับผม Benzema คาริม Benzema มา มาอัพสุดไหน ไม่รู้ ตอนนี้อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Benzema จบสกอร์ตามสูตรนะ ก็คือเจ็ดใส่ไปเจ็ดจบสกอร์ตอนนี้มันเท่าไหร่ จบสกอร์ตอนนี้เดี๋ยวนะ ตอนศูนย์ตอนศูนย์มันแปดสามใส่ไปเจ็ดเก้าสิบเฮ้ย คมเลยนะ คมคมเลยนะ Benzema นะครับผม คมคมเลยนะ ส่งบอลไม่อัพ อัพครองบอล ส่งบอลมาเท่าไหร่เนี่ย ส่งบอลเจ็ดห้าก็ก็ก็ยังได้อยู่ ครองบอลเหรอครองบอลอัพไปสี่เออดูดีนะ ดูดีนะ ดูดีนะนะครับผม เด็กแปด เด็กคือ speed ต้น พวก speed ต้น เด็กแปด speed ต้น balance ใส่ไปแปดนะครับผม ใส่ไปแปดก็ อืม รู้สึกว่าจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลง อ๋อ ได้ได้เกมรุก ได้คือเกมรุกนะครับผม ได้คือทำเกมรุก พวก speed ต้น พวกทำเกมรุกนะครับผม แล้วก็มีเอ่อ lower สี่ lower คือ speed lower สี่นะพลังการยิงด้วยว่ะ ได้พลังการยิงว่ะนะครับผม แล้วก็สุดท้าย aerial สี่ aerial สี่ aerial คือพวกลูกโหม่งอ่ะนะกระโดดลูกโหม่งอ่ะ ลูกโหม่งกระโดดลูกโหม่งลูกโหม่งแปดหกโอเคทำเกมรุกเก้าสิบเอ็ดจบสกอร์เก้าสิบเชี่ยคมๆเลยนะ ครองบอลดีนะครับผมโหม่งได้นะฮะ speed มันช้าอยู่แล้ว Benzema พลังการยิงได้นะครับผมโหได้การอยู่นะ Benzema นะหาช่องดียิงคมนะเวอร์ชันนี้ถ้าลดล่ะ ลดได้ไหม ไม่ค่อยอยากลดเท่าไหร่วะมันหืมนะฮะหืมมันก็โอเคอยู่นะ มีอะไรที่พอเพิ่มได้ จบสกอร์ลูกโหม่งมันก็มันก็จำเป็นหมดอะ Benzema ผมว่า ถ้าจะปรับแต่งเนี่ยยาก จบสกอร์ลูกโหม่งมันโอเคอยู่แล้ว ครองบอลก็ก็ได้อยู่ โอเคแล้วแหละ ตามสูตรนี้เลยนะครับผมนะจบสกอร์เจ็ดนะครับผม ยิงเจ็ดครองบอลสี่ เด็กแปด โลเวอร์สี่ เอเรียลสี่ ตามนี้เลยจะได้ โอ อ เก้าหก แต่ boost แล้วไม่รู้ว่าเท่าไหร่เหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่เหมือนกันนะ Benzema เก้าเก้า เชี่ย มาดริดแม่ง ซีซั่นนี้รอบนี้แม่งโหดจริงเก้าเก้าสองตัวเลยนะครับผมบัลเบเด้เก้าเก้าเบนเซม่าเก้าเก้า โอ้โห นะส่วนเลวานน่าจะเก้าเก้าเหมือนกันนะของบาซ่านะเพราะปกติเลวานเนี่ยมันจะหนึ่งร้อยนะมันจะหนึ่งร้อยแต่โดนดับค่าพลังลงมาก็น่าจะเป็นเก้าเก้าเหมือนกันนะครับผมใครที่มีตัวร้อยก็อย่าลบนะ <laughs> นะครับผมมันจะมีตัวหนึ่งร้อยอยู่หลายเวอร์ชันอยู่นะเบนเซม่าเอ้ยไม่ใช่เบนเซม่าดิ เลวานเลวานนะครับผมเลวานนะเบนเซม่าสูงสุดก็ได้แค่เก้าแปดเวอร์ชันนี้เก้าเก้าอย่างเจียมบัลเบเด้เก้าเก้ามาดริดอย่างโหดนะครับผม โอเคประมาณนี้สำหรับอัพค่าพลังคาริมเบนเซม่านะก็ตามนั้นเลยนะครับได้เก้าเก้านะแต่ก็ยังไม่ได้ลองเล่นว่าจะโหดหรือเปล่าแต่ก็เบนเซม่ามันช้าไงนะแต่มันยิงคมหาช่องดีคือออกแนวแบบ ออกแนวแบบยังไงล่ะ เป็นตัวพักบอลอะนะครับผมนะเป็นตัวพักบอลนะครับผมโอเค ก็ เจ๋วอยู่นะ นะครับผมเก้าเก้านะโอเคประมาณนี้ละกันสำหรับอัพค่าพลังคาริมเบนเซม่านะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.